และสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาแปลงบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ในทำเลที่สามารถค้าขายได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับทางด้านเจ้าของเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านขายอาหารอยู่นะครับผมแล้วก็อยู่ในเขตของชุมชนหมู่บ้านนะครับผมทำดีแบบนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีถนนลาดยางเนี่ยเข้าไปยังข้างในหมู่บ้านนะครับมีร้านค้าอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะมีบริการเครื่องซักผ้านะครับที่เขาเปิดธุรกิจเครื่องซักผ้าเอาไว้นะครับแล้วก็เขตโซนนี้นะครับตอนนี้มีผู้คนจากต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่นสมุทรปราการกรุงเทพนะครับเริ่มขยายเข้ามาอยู่นะครับถนนเส้นนี้สามารถที่จะไปทะลุทางด้านฝั่งอบต.ปากช่องได้นะครับผมแล้วก็ทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางด้านหน้าฝั่งนี้เราเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทเพียงแค่200 เมตรเท่านั้นนะครับถือว่าใกล้มากๆแล้วข้างหน้านะครับจะมีร้านค้าครับแล้วก็จะมีพวกธุรกิจต่างๆนะครับที่เขาเปิดอยู่ตามแนวริมถนนนะครับซึ่งในบริเวณเขตเนี่ยจะมีบ้านเรือนของผู้คนนะครับมากกว่า100หลังคาเรือนเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำสานต่อธุรกิจนะครับได้เลยนะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับความสวยของเขาเนี่ยเขาติดถนน2ด้านนะครับซึ่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับที่เข้าไปด้านในอีกนะครับผมด้านเนี่ยเขาจะได้ความลึกนะครับอยู่ราวๆประมาณ46 เมตรนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยเขาจะได้ความกว้างติดถนนนะครับประมาณราวๆ25 เมตรโดยประมาณนะครับแต่ว่าเขาจะมีทั้งหมดเป็น3โฉนดนะครับแปลงละ100ตารางวาแต่ว่าขายเหมารวมเลยนะครับก็จะเป็น300ตารางวาข้างในเนี่ยเป็น2แปลงละที่ติดถนนแปลงด้านหน้าเนี่ยครับเขาก็จะได้ถนน2ด้านถ้าเกิดเราวางแผนไว้ในอนาคตนะครับอยากจะแบ่งนะครับถ้าเกิดมีลูกมีหลานนะครับเราสามารถแบ่งพื้นที่ได้ทำเป็นธุรกิจได้นะครับหรือว่าอยากจะให้กับลูกให้กับหลานในอนาคตก็สามารถทำได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาดูพื้นที่ภายในครับ ในส่วนของบริเวณนะครับด้านหน้าเนี่ยทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆเอาไว้นะครับที่ปลูกต้นไม้ซึ่งทางด้านโซนเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกไม้พืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ผลนะครับไม้ประดับนะครับส่วนนี้จะดูแบบเขียวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนถัดมาครับจะเป็นพื้นที่จอดรถให้กับลูกค้านะครับสามารถที่จะจอดบริเวณด้านข้างร้านได้ด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปทานอาหารอยู่ด้านในนะครับในส่วนของบริเวณซีกซ้ายมือทางด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ครับเขาจะมีแนวเขตนะครับอยู่บริเวณตรงโรงจอดรถเลยนะครับ หลักเขตเนี่ยครับจะอยู่ตรงด้านบริเวณเขตนี้นะครับผมแล้วก็โรงจอดรถเนี่ยจะตั้งอยู่ภายในนะครับซึ่งสามารถจอดรถได้1คันนะครับบริเวณจุดนี้นะครับแล้วก็ส่วนถัดมานะครับจะเป็นส่วนของในตัวบ้านเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับในส่วนของตัวบ้านเนี่ยบริเวณรอบๆบ้านนะครับเขาก็จะมีลูกกรงนะครับเป็นตะแกรงเหล็กนะครับที่ปิดเอาไว้นะครับในส่วนของหน้าต่างแล้วก็ประตูนะครับเน้นเซฟในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในส่วนของตัวบ้านนะครับก็จะเป็นพื้นที่ห้องโถงนะครับแล้วก็ถัดมาจะมีห้องนอนนะครับอยู่ภายในตัวบ้านนะครับ ครับแล้วก็ห้องนอนเนี่ยสามารถเปิดทะลุไปยังห้องน้ำได้ด้วยนะครับในส่วนของประตูทางด้านหลังนะครับเราสามารถที่จะเปิดออกมาแล้วก็มายังลานซักล้างนะครับข้างๆกันเนี่ยก็จะมีห้องเก็บของนะครับอีก1ห้องด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาขายอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีบริการวางโต๊ะนะครับให้กับลูกค้าอยู่ภายใต้หลังคานี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาต่อยอดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับในส่วนของตัวบ้านในส่วนของร้านค้านะครับเขาจะถมดินขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งสูงกว่าเส้นถนนหลักนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนนะครับบริเวณโซนถัดมานะครับจากโซนด้านหน้านะครับ ตัวด้านหลังบ้านกับด้านหลังของร้านค้าเขาก็จะมีกระต๊อบน้อยๆนะครับเอาไว้หนึ่งหลังไว้เวลาที่มานั่งพักเวลาทำสวนนะครับอันนี้เขาก็เตรียมต้นไม้ที่จะปลูกในครั้งถัดไปนะครับซึ่งในส่วนของด้านหลังนี้นะครับอันเนี้ยเขาก็จะเป็นลักษณะสไตล์ที่ทำเป็นสวนอยู่นะครับค่อยๆปลูกตามภาษาชาวบ้านนะครับอย่างต้นมะนาวอย่างเงี้ยต้นกล้วยอย่างเงี้ยเขาก็มาลงเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแพลนว่าเขาจะให้ต้นกล้วยเนี่ยโตก่อนแล้วก็ค่อยปลูกต้นไม้ตัวต่อไปเนี่ยตามเลยนะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยครับเราจะมีความลึกเข้ามานะครับจนถึงบริเวณด้านแนวดงไผ่นะครับซึ่งในข้างหลังเนี่ยเขาจะปลูกแนวไผ่เนี่ยกันแนวขอบเขตเอาไว้ก่อนที่จะถึงตัวหลักเขตนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยตัวหลักเขตของเขาเนี่ยก็ชัดเจนเลยทีเดียวเพราะว่าเขาได้ทำการรังวัดสอบเขตเอาไว้แล้วนะครับถ้ายังไงแล้วเนี่ยลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าก็สามารถทำแนวกำแพงนะครับหรือว่าแนวรั้วเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทางโซนอีกฝั่งหนึ่งที่เราบอกไว้ตั้งแต่แรกครับว่าอันเนี้ยได้ถนนสาธารณะ2ด้านอีกด้านหนึ่งที่เข้ามาในซอยเนี่ยจะเป็นถนนสาธารณะทางดินใช่ไหมครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านก็จะเป็นทางด้านฝั่งนี้เลยนะครับเนี่ยครับแนวหลักเขตนะครับจากที่เขาจะมีทั้งหมดนะครับเป็น3โฉนดรวมกันใช่ไหมครับได้100ตารางได้300ตารางวาแปลงละ100ตารางวานะครับเขาก็จะมีแนวหลักเขตที่แบ่งเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า พี่น้องอยากจะซื้อรวมกันก็สามารถที่จะแบ่งได้เลยนะครับจะมีตัวแนวเสาเขตเนี่ยครับของแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับแปลงนี้นะครับด้านหน้าที่เป็นถนนลาดยางเนี่ยจะเป็นทางด้านของฝั่งทิศเหนือถ้าเกิดว่าใครชอบทิศนี้นะครับแปลงเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมในโดยรวมราคาทั้งหมดนะครับเนื้อที่300ตารางวานะครับมีส่วนที่ถมไว้แล้วก็คือส่วนด้านหน้าที่ปลูกสร้างบ้านสูงกว่าถนนนะครับแล้วก็มีบ้านอีกหนึ่งหลังพร้อมกับพื้นที่สำหรับเปิดร้านค้าด้วยนะครับขายในราคา 1,500,000 บาทถ้วนนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จนะครับโฉนดเนี่ยมี3ใบถ้าเกิดเราซื้อรวมกันเราจะมาแบ่งได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับทำเลที่ตั้งนะครับจะอยู่ในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับแล้วก็ใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับเพียงแค่200เมตรเท่านั้นและถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเซเว่นนะครับเซเว่นเนี่ยจะมีระยะทางอยู่ใกล้เราเนี่ยครับประมาณราวๆ5กิโลเมตรโรงพยาบาลนะครับจะอยู่ห่างจากเราเนี่ย6กิโลเมตรแล้วก็ตัวตลาดจอมบึงนะครับศูนย์กลางของจอมบึงเนี่ยจะอยู่ห่างจากเราเนี่ยประมาณ8กิโลเมตรนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับสามารถแจ้งนัดเข้าชมได้เลยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับในครั้งถัดไปเนี่ยท่านก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Stam da for me so right. Stam da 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 for me so right. Stam da da.